สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของท่านผู้ช่วยสมเพียรนะครับ บุญวิเศษ ก็ศูนย์การเรียนรู้นี้นะครับ จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ บ่งบอกถึง การใช้วัตถุประสงค์นะครับของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อจะนำมาเสริมสร้างนะครับ เป็นธุรกิจ หรือสิ่งของต่างๆนะครับ เพื่อต่อยอดในการใช้ทฤษฎีใหม่นะครับของเศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเดินเข้าไปสู่ สวนผักนะครับ แล้วก็ฟาร์มเห็ด แล้วก็มีสวนอย่างอื่นต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะเป็นเห็ด ท่านสมเพียร <laughs> นะครับ น่าจะ ทำ ทำงานอยู่ เพราะว่าเห็นรถท่านจอดอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสวนผักนะครับ สวนผักสวนครัว ตามโครงการนะครับ เขาแบ่ง เป็น สามสิบ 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 สิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเอาไว้สำหรับ เลี้ยงปลา เมื่อวานก็เข้ามาดูแล้วรอบนึงครับ ก็มีเป็ด มีไก่ มีหมูด้วยนะครับ มีหมูด้วย แล้วก็มีทุ่งนาอยู่ฝั่งทางนู้น ตามโครงการแล้วนะครับ เขารับโครงการมาจาก อำเภอนะครับ แล้วก็มีศูนย์การเรียนรู้ของจังหวัดด้วยนะครับ จังหวัดเนี่ยจะเข้ามาตรวจ ดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับศูนย์นี้นะครับ ศูนย์นี้เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่สองของ ภาคอีสานนะครับ ของภาคอีสาน ตัวนี้จะเป็น เอาไว้สำหรับ รับข้าวมานะครับ แล้วก็ มา สีข้าวเป็นโรงสีข้าวนะครับ แปรรูปสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโรงปลูกเห็ดด้วย และตอนนี้นะครับก็อยู่กับคุณน้าสมเพียรนะครับ บุญวิเศษนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบอกเป็นภาษาอีสานนะครับเนาะ
จ้า
ครับกสิมีคำถามมาถามคุณน้าสมเพียรนะครับ ว่าเหตุผลอีหยังที่เฮ็ดให้คุณน้าสมเพียรเนี่ย มีความคิดว่าอยากเปิดใจรับเฮ็ดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนี้ขึ้นครับ
ค่ะ เริ่มต้นก็คือจากการที่พ่อแม่ปลูกแต่ข้าวเนาะ ทีนี้พอแล้งมาข้าวก็ตายก็หว่านใหม่ ข้าวตายก็หว่านใหม่ ทุกอย่างก็ต้องมีแต่แนวซื้อ
อ๋อ
เริ่มต้นเริ่มแรกก็มีแต่แนวซื้อก็เลยมามีแนวคิดว่าเราลองผสมผสานหาพืชอย่างอื่นมาปลูกเบิ่ง
ครับ
ตอนแรกตรงนี้คือเป็นแปลงนาอย่างเดียวบัดทีนี้แม่ก็เลยขุดสระของกรมพัฒนาที่ดินสนับสนุน สองพันห้าร้อย เนาะขุดสระบ่อหนึ่งแล้วก็เริ่มปลูกกล้วยเริ่มปลูกบักพร้าว
อา
จ้ะที่นี่ปรากฏว่าปลูกผักปลูกแนวกินแนวอยากก็ลดการได้ซื้อ
อา ลดต้นทุน
ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะป่านนี้ก็ได้ขายพร้อมก็เลยเอ๊ะมามีแนวคิดว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นต้นแบบให้ชุมชนเฮาเบิ่งหรือว่าคนนอกชุมชนมาเบิ่งว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้จั่งใดจากการที่ผู้เฒ่าคือพ่อกับแม่นี่เพิ่นเฒ่าแรงแล้วเฮาก็ต้องกลับมาดูแลเนาะแต่กี้ไปทำงานอยู่กรุงเทพ
อา ครับ อา ครับ
ก็ฝากแต่เงินมาทีนี้กลับมาดูแลผู้เฒ่าก็เลยหาแนวเฮ็ดที่มันสร้างรายได้
อืม ครับ
ค่ะนั่นล่ะ
พวกรูปแบบกิจกรรมนี่ พวกที่คุณน้าเฮ็ดนี่ มี มีอิหยังแหน่ครับ
ตอนตอนแรกเฮ็ดเริ่มจากเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดขอนขาวตอนแรกพอเฮ็ดอยู่ในบ้านในบ้านเนื้อที่สองงาน
อ๋อ ครับ
ก็เริ่มในบ้านเริ่มเต็มแล้วปลูกของบ่ได้ก็ขยับออกมาหาหาแปลงนาก็ขออนุญาตพอขุดสระแล้วก็เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็ขยายเห็ดออกมาอยู่นอกทุ่งก็เอาขี้เลื่อยที่เห็ดเบิดก่อนเห็ดเบิดสภาพเซาออกแล้วก็มาเฮ็ดปุ๋ยหมัก
อ๋อ อ๋อ
ปุ๋ยหมักก็มาใส่พืชผักเฮานี่ล่ะวนเวียนอยู่นี่นะคะเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเสริมเข้ามา
พวก พวกน้ำนี่เอาอยู่นี่บ่ครับ
ค่ะ
น้ำเอาอยู่สระนี่
น้ำน้ำเริ่มแรกเอาอยู่สระเนาะค่ะเริ่มแรกเอาอยู่สระพอที่นี่เฮ็ดยับขึ้นยับขึ้นน้ำบ่พอเริ่มหลายขึ้นนะคะก็เริ่มมาขุดบ่อบ่อที่สองบาดนี้พี่น้องเฮาออกมาเฮ็ดนำผู้หลักผู้ใหญ่มาเห็นก็เลยสนับสนุนมีคลองน้ำพระราชดำริแล้วก็มี
ตัว ตัวคลองข้างหลังนี่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะมีคลองน้ำพระราชดำริขึ้นมาจากแม่น้ำมูลของสมเด็จพระเทพนะคะเพิ่นพระราชทานมาแล้วก็มีของกอรมนนะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเพิ่นก็เข้ามาสนับสนุนสิเป็นแผงโซลาร์เซลล์สูบน้ำจากหนองหนองบัวปากนะคะขึ้นมากระจายให้พี่น้องเฮาได้ปลูกน้ำก็เริ่มขยับขยายกันออกมาแล้วก็มีโรงสีข้าวชุมชนอันนี้ก็ของกอรมนนะคะ
อืมของ
เพิ่น
กอรม
มามาเป็นของชุมชนหมู่ที่แปดบ้านหนองบัวดอนตอนเฮานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะกับสีแล้วก็ปันผลรายปีก็เฮ็ดให้พี่น้องเฮามีรายได้เอาข้าวเจ้าของมาสีขายแกบขายห้ำกับปันผลกันแต่ละปีนะคะก็
อ๋อ ครับ หมู่เลี้ยงสัตว์เด้ครับ มีประเภทใดแหน่ครับ
ค่ะสัตว์ก็มีหมูเป็นหมูหลุมนะคะ
หมูหลุมหมูป่า
บ่ แม่นบ่บ่ได้เน้นว่าเอาหมูบ้านเพราะว่ามันมันได้ซื้ออาหารเราเอาหมูหลุมที่กินเศษผักเศษหญ้าเศษอาหารเฮานี่ล่ะ
อ๋อ หมู อ๋อ อ๋อที่มันได้กินเศษอาหารได้ครับ
แม่น ที่ที่บ่ได้ลงทุนที่ที่เน้นการลดต้นทุนหรือประหยัด
ครับ
ประหยัดที่สุดนะคะเฮ็ดอาหารเองแล้วก็มีงัว
อ๋อ มี มีวัว
จ้ะมีวัวแล้วก็มีเป็ดมีไก่ไก่ไข่แล้วก็ไก่บ้านไก่พื้นบ้านเราก็เลี้ยงผสมผสานกันอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผล ผลลัพธ์เด้ครับ เป็นจั่งใดครับ ผลลัพธ์ที่ได้
ก็ดีนะคะทำมานี่ก็ปีนี้ที่ย้ายออกมาอยู่นี่ปีที่เจ็ดเนาะค่ะแต่ว่าถ้านับนับจากเฮ็ดเห็ดอยู่ในบ้านนี่ปีที่สิบสอง
อ๋อ แสดงว่าเฮ็ดอยู่ในบ้านห้าปี
แม่นค่ะแม่น
ออกมานี่อีก
ค่ะก็เริ่มขยายออกมาปีก็สามารถมีรายได้ที่ส่งลูกเรียนได้สามคนนะคะ
สามคนพร้อมกัน
แม่นค่ะ
โอ้โฮ
คนใหญ่เดี๋ยวนี้จบแล้วนะคะจบปริญญาตรีแล้วคนกลางนี่อยู่ปีสองเรียนอยู่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ครับ อา แสดงว่าคุณน้านี่ บ่ลดต้นทุนแม่นบ่ครับ ของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็เอาของที่เราได้จาก
แม่น
อ่า พวกที่เราเฮ็ดเนี่ย เอาไปขายจั่งซี้แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
อ๋อ เป็นทฤษฎีใหม่เนาะ
ค่ะ แล้วก็ที่เป็นหลักนี่ก็คือเห็ดขายทั้งก้อนขายทั้งดอกสร้างรายได้ได้เร็ว
อ่า หัวเชื้อ
แม่นค่ะแม่น
อ๋อ
บาดที่เหลือก็เป็นไข่เป็นปลาแล้วก็เป็นผัก
ครับ
ค่ะที่
เห็ดเห็ดนี่จักมื้อ
เดือนหนึ่งก็อีกสิบมื้อค่ะ
เดือนหนึ่งสิบวันสามารถตัดได้เลย
จ้ะ
อ๋อ
สามารถเก็บดอกได้เลยตั้งแต่แม่เฮ็ดมากับของก็พอนี่ล่ะที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้เร็วที่สุดแล้วก็สามารถเอาเงินจากเห็ดนี่จากขายเห็ดขายก้อนขายดอกมาจุนเจือกับอาหารอื่นๆที่เราต้องซื้อเพิ่มเติมเนาะอย่างเช่นหัวอาหารไก่จังซี่ไก่ไข่มันต้องใส่หัวอาหารเนาะ
ครับอ๋อ ครับ
แล้วก็ผสมผสานกับผักเราบ่ได้ถิ่มจักอย่างน้ำหมักแม่ก็เฮ็ดเอง
พวกปุ๋ยอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ปุ๋ยนี่ก็คือเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์ใส่เองค่ะเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เฮ็ดน้ำหมักชีวภาพหน้าแปลงนี้ก็คือใส่อินทรีย์ทั้งเบิด
อ๋อ บ่ครับ แปลงแปลงงามงามนี่น่ะ
แม่นเลยค่ะ แม่นค่ะทั้งพืชผักผลไม้อยู่ในสวนนี่คือเป็นอินทรีย์ทั้งหมดค่ะแม่นแต่ว่าบ่ทันได้ไปรับรองทางใดดอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดด้วยใจของเฮาว่าให้มันปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเฮากินแล้วก็เอาไปขายให้พี่ให้น้องเฮาให้เพิ่นปลอดภัยแต่ก่อนนี่แม่เป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้หอบหืดถึงขนาดที่แบบว่าหมอต้องสั่งถอส่งด่วนร้อยเอ็ดตายไปแล้วเจ็ดมื้อกลับคืนมาเซาเลยบาดนี้ตั้งแต่มาเฮ็ดแบบนี้บ่ทันได้ไปหาหมอจักเที่ย
อ๋อ อืมครับ แนวมันบ่มียาเนาะ
ค่ะแต่ว่าอยู่ในอยู่ในใบนั่นก็บอกว่าเป็นโรคประจำตัวคือหอบหืดแต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอจักเที่ยเดี๋ยวนี้
<chuckles> สุขภาพร่าง ร่างกายแข็งแรง
แม่นก็คือสิแบบว่าเฮาเฮาบ่ได้ใช้สารเคมีนี่นะยาอิหยังก็บ่ได้ใช้ข้าวก็เฮ็ดปุ๋ยใส่เอง
ครับ
ค่ะต้นไม้เฮ็ดปุ๋ยใส่เอง
อา
หมุนเวียนกันเฮ็ดไปเฮ็ดมามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวัฏจักร
เนื้อเนื้อที่นี่เท่าใดเกาะครับ
มาเลย
เนื้อที่
เก้าไร่สามงานเก้าสิบสามตารางวา
เก้าไร่สามงาน อืมเฮ็ดเป็นเทิงหมดเลยบ่ครับ
จ้ะ
หรือว่าแบ่งเป็นสัดส่วน
เดี๋ยวนี้เริ่มลามไปหมดแล้วค่ะ
เริ่ม ตอน
<laughs> เริ่มลามไปแล้ว
ตอนนี้ตอนแรกนี่เฮ็ดเป็นน้อยน้อย แต่ว่าเริ่มนี้เริ่มเต็มเก้าไร่แล้ว
แม่น แม่นค่ะแม่น
อืม ส่วนใหญ่สิเป็นนาแม่นบ่ครับ
เริ่ม เป็นเหลือนาอยู่ประมาณหกไร่
อ๋อ นาหกไร่นอกนั้นจะเป็น
จ้ะ เหลือนาอยู่หกไร่นอกนั้นจะเป็นบ่อปลาแน่เป็น
ที่อยู่เป็น
ที่อยู่เป็นโรงสีเป็นโรงเห็ดเริ่มนาน้อยลงเรื่อยๆ
เดี๋ยวจะให้คุณน้านะครับ พาเดินทัวร์นะครับ เดี๋ยวจะชม รอบๆนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่คุณน้าเนี่ยได้ทำไว้นะครับ โอเคครับ ให้คุณน้าสมเพียรนะครับ พาเดินชมกิจกรรมต่างๆนะครับ ว่า ในเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโรงสีข้าวชุมชนนะคะ สีแยก
ครับ
สีแยกเม็ดงามๆที่เขามาขายให้เราล่ะแต่กี้บ่เคยรู้ว่ามีแบบนี้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็สามารถสีข้าวกล้องได้นำ
อ๋อ สีขาวกล้อง มันมันแยกได้เลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ แยกได้เลยค่ะ
อ๋อ เป็นพวกข้าวปลาย
แยก
พวก
แม่นค่ะ
ห้ำพวกอิหยังนี่ออกมาเบิดเลย
แม่นแยกออก แยกออกจากกันเลย
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนคือจั่งโรงสีใหญ่เลยตัวนี้
แม่นค่ะ แต่ว่าย่อขนาดลงมาซื่อๆนะคะ
เป็นแบบสามารถเฮ็ดให้หมู่บ้านนี่สามารถกินข้าวแบบข้าวกล้องได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เป็น เป็นเหมือนโรงสีขนาดเล็ก
ค่ะ ก็บ่ได้มาสีแต่หมู่บ้านเราเนาะ หมดอำเภอมานี่หมดเนาะค่ะ
อ๋อ มันสีดีแม่นบ่ครับ <laughs> โอเค
ค่ะ แม่นค่ะ แม่น <chuckles> ค่ะ ต่อไปก็เป็นไปเบิ่งสวนเนาะค่ะ เป็นสวน
สวน
กล้วย กล้วยนี่มีหลายสายพันธุ์นะคะ กล้วย อันนี้หอมเขียว
นี่บ่ครับ
ค่ะ นี่หอมเขียว หอมเขียวเขาต้นบ่สูงนะคะ ก็จะมีหอมทอง อันนี้ก็หอมคือกัน เป็นไอ้หอมทองอันคาเวนดิชนะคะนี่
สายพันธุ์
สายพันธุ์ของกล้วยหอมอีกชนิดหนึ่ง
ประเทศใด อ๋อ
ค่ะ อันเอามาจากเครือข่ายมาขยาย แล้วเขาสิต้นบ่สูงมันสิต้านลม มันสิบ่
อืม
บ่ ไอ้ บ่เสียหายง่ายเวลาถ้ามีพายุมีฝน
อืม
มันก็ ก็ขายหน่อ
ถ้าล้มง่าย หน่อก็ขายได้บ่
หน่อก็ขาย
อืม
ขาย ขายดีพี่น้องเราส่วนมากเครือข่ายเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็สิซื้อไปเป็นพันธุ์ แล้วก็ตื่มกันแถมกันไปตามสภาพ จั่งซั้นก็เราก็ชำไว้นะคะ ชำไว้จั่งซี้
อ๋อตัวนี้เป็นตัวที่ชำไว้เอาไว้ถ้าขายเป็นต้นแม่นบ่ครับ
จ้ะ ค่ะ
มีดอกไม้พร้อม
<chuckles> เริ่มเลยค่ะ ก็จะมี อันนี้กำลังเฮ็ดดินปลูกเนาะค่ะ ดินปลูกที่แบบว่าเพาะกล้าไว้นะคะ เพราะว่าสมาชิกเราเพิ่นสั่งต้นกล้าบักพริกบักเขือจั่งซี้แหมค่ะ
อืม เฮ็ดดินปลูก
เพาะไว้ แม่น เราเฮ็ดเอง เฮ็ดเองหมดเลยค่ะ เทิงดินปลูก ปรับปรุงพันธุ์ซุอย่าง แล้วก็อยู่นี่พันธุ์ พันธุ์ผักอยู่นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นพันธุ์พระราชทานนะคะ
อ๋อ
จั่งซี้คือพริก พริกไอ้พริกขี้หนูปูเมดนะคะ ชื่อเพิ่นเป็นพันธุ์ของสมเด็จพระเทพนะคะ จากอั่นศูนย์เมล็ดพันธุ์จักรพันธ์เพ็ญศิริอยู่เชียงรายนะคะ
อ๋อ ตัวนี้โครงการเขาเอามาให้เลยแม่นบ่ครับ
ได้รับ เป็นไอ้พันธุ์ผักพระราชทาน ซึ่งกลุ่มเราได้รับนะคะกลุ่มศูนย์เรียนรู้สมเพียรนี่ล่ะค่ะ
อ๋อเขามาเป็นกลุ่ม
ได้รับมาว่างหันร้อยสิบหกชุด
อืม
ร้อยสิบหกครัวเรือนนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ต่อต่อโดยที่แบบว่า เก็บพันธุ์ได้คือสมัยโบราณเราแหม
อ๋อ
ค่ะบ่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 ได้สกัด
อืม
พันธุ์คือเราก็ขยายต่อกันกับพี่กับน้องเราต่อไปได้มันสุกแล้วก็มาขยายค่ะทางนั้นก็สิเป็นมะเขือเขือเจ้าพระยานะชื่อเพิ่นมะเขือเจ้าพระยาก็เป็นพันธุ์พระราชทานคือกันค่ะตัวนี้เป็นโรงเห็ดอัตโนมัติ
ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะแม่กำลังสิเอาเห็ดเข้ากำลังสิเอาก้อนเห็ดเข้ากำลังเดินเต็ม
พวก อ๋อไอ้ที่ว่าพ่นน้ำอัตโนมัติ
ค่ะ แม่นแม่น
อ๋อ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผักสวนครัวเนาะ
จ้าอันนี้ผักสวนครัว
เวลาแม่สิอัน อันนี้ก็กินนี่แล้วก็ขาย
กินนี่เหลือกินก็แบ่งพี่แบ่งน้องเหลืออันนี้ก็เราก็ไปขายนะคะแลกแลกเปลี่ยนกันกับพี่น้องในบ้านค่ะอันนี้ก็บักหุ่งพันธุ์เตี้ยเพิ่นนะคะ
ตลาด ปลูกมันแก้วพร้อมบ่ครับ
ค่ะอันนี้เป็นมันม่วงนะคะมันม่วงนี่ก็เป็นมาจากไอ้มาจากศูนย์เรียนรู้เครือข่ายอยู่อำเภอพิมายโคราชนะคะนครราชสีมาเป็นไอ้มาจากโครงการช่างหัวมันอีกเทื่อหนึ่งเราเอาเราขุดหัวแล้วเราก็สิขยายไอ้แบ่งพี่น้องเราไปเพราะว่าแพงนะคะเดี๋ยวนี้ตลาดเพิ่นต้องการ
หมู่นี้กำลังแพงเลยแม่นบ่ครับ
มันม่วงญี่ปุ่นแม่นค่ะแม่น
อ๋อมันม่วงญี่ปุ่น
ค่ะค่ะอันนี้ที่ปล่อยให้แก่เนี่ยก็คือสิเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายพี่น้องนะคะกระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์พระราชทานค่ะก็สิตัดแล้วก็ตากไว้ขยายสู่พี่น้องไปบัดนี้สิพาไปเบิ่งทางโรงเห็ดบักม่วงต้นนี้กำลังกำลัง อั่น กำลังติดกำลังใหญ่นี่มาจากภูพานเด้อนี่
ต่อบ่ครับ
หน่วยละไอ้หน่วยละสองกิโล
เนี่ย
แม่นเดี๋ยวอีกจักสองเดือนจั่งมาเบิ่งอีก
<laughs>
<laughs> สิได้ค้ำง่าไว้เบิดเลย <laughs> ส่วนหนึ่งอยู่นี่แม่เป็น Young Smart Farmer รุ่นพิเศษไปอบรมอยู่ภูพานนะคะก็ได้ได้ต้นได้ฝรั่งกิมจูได้ขนุนได้บักม่วง
แม่นต้นบักพะ
พันธุ์ต่างๆมา
บักพร้าวนี่ที่แม่บอกว่าตอนแรกปลูกบักพร้าวนี่คือหมู่นี้บ่ครับ
แม่นค่ะนี่ปลูกที่แรกเลยปลูกจากบ่มีหยังเลยคือปลูกบักพร้าวสิบกว่าต้นนี่ล่ะจนว่ามีมีพ่อใหญ่ผู้หนึ่งเลามาบอกว่าปลูกเฮ็ดหยังล่ะบ่ได้กินดอกตายหนีจากเลาว่าซั้นว่าเพราะว่าความแห้งแล้งเนาะ
เออ มัน
เออนั่นล่ะก็เริ่มเฮ็ดผสมอันนี้เป็นคอกปุ๋ยนะคะปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยหมักเฮ็ดเองใช้ในสวนในนาเรานี่ล่ะ
อืม
ค่ะลดต้นทุนในการบ่ต้องไปซื้อปุ๋ย
ครับ
ต่อมานี่ก็เป็นโรงเห็ด
ครับ
โรงเห็ดค่ะ มี มีเครื่อง เครื่องควบคุมอุณหภูมินะคะ เดี๋ยวเพิ่นทำงานบ่ว่าหั้น ถ้าเพิ่นร้อนเพิ่นสิ เพิ่นสิขึ้นเองของเพิ่น
อ๋อ ตัวนี้มีเครื่องควบคุม ควบคุมอุณหภูมิ
แสดงว่าเพิ่นตัน ตันอยู่หั้น
ถ้ามันร้อนมันสิฉีดน้ำเอง
ค่ะ ค่ะ มันสิพ่นน้ำของเพิ่นเอง เพิ่นสิ เราบ่ต้องได้มากด เพิ่นสิพ่นของเพิ่นเอง เป็นนวัตกรรมของ วช.เพิ่นสนับสนุนเนาะค่ะ
อ๋อ
วช.หน่วยงาน
อืม โอ้ นี่สาย
จ้ะ ตัวนี้ล่ะ มันสิพ่นพ่นออกนี่ มันก็เฮ็ดให้เห็ดเราค่ะ รักษาอุณหภูมิได้เนาะ เพิ่นก็สิออกดอกดี เพิ่นก็สิออกไปของเพิ่นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มรายได้ในส่วนนี้ ถ้า ถ้าบ่มีเครื่องตัวนี้ก็คือเราต้อง
มาหดเอง
แม่น เราต้องหดเอง ถ้าเราไปธุระปะปังไกลไกลก็ต้องได้ห่วงนำเห็ด
อืม
อ่า ถ้ามีเครื่องตัวนี้ก็คือเราไปไสมาไสก็ได้นะคะ ยามมื้อเช้าเก็บขายค่ะ เดี๋ยวนี้กำลัง กำลังอัดก้อนเฟียงไว้ อัดก้อนเฟียงไว้หลายๆ หยังไปพี่ก็ได้ ต้นบักมี่หมู่นี้ก็มาจากภูพานนะคะ พันธุ์ พันธุ์สายน้ำผึ้งของภูพาน ได้ส่วนหนึ่งมาเพิ่นมาก่อรากให้ <laughs> สร้างอันนี้ให้ อันนี้คือ คือเฟียงที่เราสิอัดไว้ถ้า ถ้าเฮ็ดก้อนเห็ดนะคะ อันก้อนเห็ดที่แบบว่าลดต้นทุน ปกติเราซื้อ เราซื้อขี้เลื่อยยางพารา ซึ่งต้องสั่งมาจากภาคใต้มันก็แพง ตัวนี้ก็เลยสิลด ลดต้นทุน ซึ่งทดลองเฮ็ดมาแล้ว เราลด
เลี้ยงอยู่นานี่แม่นบ่ครับ
แม่น เราลดต้นทุนได้ครึ่งต่อครึ่ง
อืม
เรามาสับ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 แล้วก็แช่น้ำแล้วไปผสมกับขี้เลื่อย ออกดีคือกันนะคะ ตัวนี้เห็ดขอน เห็ดขอนนี่รอเพิ่นร้อนก่อนอีกจัก นี่ล่ะเดือนนี้จั่งสิได้เริ่มเฮ็ดใส่ เพราะว่าเพิ่นมักร้อน ตัวนี้บ่อ บ่อปลา
ปลาหยังแหน่ครับ
ตัวนี้เป็นปลานิลปลาตะเพียน สิแยก แยกมาไว้บ่อนี้นะคะ มัน มันกินอาหารคนละอย่าง หมู่นี้กินพืช
อืม
เอาผักลงไปเพิ่นก็กินเบิดล่ะหมู่นี้ ตัวนี้บ่อธรรมชาติ บ่อธรรมชาติ ปลาซุอย่าง นี่ก็หน่อไม้เมื่อวานก็สับไปส่งแม่ค้าเพิ่น
อืม
ออกเบิดปีเบิดชาติ <laughs> อันนี้หมูหลุม หมูหลุม
หมูป่า
หมูป่าอ่อน แยกลูกเพิ่นออกไปแล้ว พี่น้องเราไปเฮ็ดพันธุ์
อืม มีตัวน้อยกว่านี้พร้อมบ่ครับ
เดี๋ยว แม่นค่ะ ตัวนี้รุ่นนี้ล่ะ เดี๋ยว
อ๋อนี่
เพิ่นผสมพันธุ์แล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็ เพิ่นตั้งท้องแล้วนะ นี่เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาเอา เพิ่นก็นี่แล้ว แยกออกไปเฮ็ดแนวเพราะว่า พันธุ์ เหมยซานเพิ่นว่า
เป็นคนจั่งใดย่างมาหา
<laughs> อยู่กับคน อันนี้เป็นไก่ไข่ ไก่พันธุ์ไข่ กับไก่พื้นบ้าน จ้ะ จ้ะ
สิแยกคอกแม่นบ่ครับ
จะแยกคอก
อืม เพราะว่ากินอาหารคนละแบบ
กินอาหารคนละอย่างก็ส่วนมากสิผสมผสานให้เพิ่นล่ะแต่ตัวนี้สิเป็นเน้นหัวอาหารแหน่จักหน่อย
อ๋อ อาจสิมีรำแหน่จักหน่อยจั่งซี้แม่นบ่ครับ
จ้ะ ค่ะ อันนี้ก็คอกงัว คอกงัว
ตอนนี้งัวไปแล่นเล่นอยู่
ตอนงัวตอนนี้งัวออกไปเลี้ยงอยู่ออกไปล่ามอยู่ <laughs> กลับมาก็สิ แล้วก็พากันผสมอาหาร ไว้ให้เพิ่นเสริมเพิ่นนำยามนี้มันหน้าแล้งก็เทิงปลูกหญ้าซอย
อืม ครับ
ไปเอาอาหารมาหว่านปลาให้แหน่พ่อโล นี่ไหม หว่านให้เพิ่นเบิ่ง <coughs> ทางทางนี้เป็นบ่อปลาบ่อกบอยู่ทางพุ่น
อ๋อบ่อกบ
บ่อกบ บ่อกบกับบ่อปลาปลาหมอ ทางนี้ แปลงนี้เป็นข้าวเป็นทดลอง ทดลองเฮ็ดข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าเฮานะคะเฮ็ด
หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
แม่นเพราะว่า บ่อยากเอาข้าวนาปังมาแจมเพิ่นแปลงนี้เป็นแปลงที่แบบ เฮ็ดข้าวปลูกพันธุ์ขาย
ตัวนี้แม่นที่แม่บอกบ่ครับว่า เอาอิหยังนะ อินทรีย์
แม่นค่ะแม่น ไอ้เฮ็ดปุ๋ยหมักใส่เอง ใส่น้ำหมักใส่เฮ็ดปุ๋ยหมักลงเองเลยปุ๋ยขี้เห็ดเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
เออ
เออ งาม ผมว่างาม
เฮาต้องใจเย็นๆนำ แล้วก็ ไอ้เกี่ยวข้าวแล้วก็คือ ไถกบต่อเฟียงซอย
อ๋อ
บ่อนี่เป็นบ่อปลา ปลาช่อน
ปลาช่อน
ทดลองปีล่าสุด เฮา
เอามาทดลองแบบทดลอง เลี้ยงลองเบิ่งว่าสิได้ผลบ่
ทดลองเบิ่ง มันสิได้ผลส่ำใดนะคะแต่ว่าก็กำลังใหญ่
ว่า กินแมลง
อ๋อ
จ้ะ
แมลงไต่ไฟได้ ปลาลงเขาก็กินคือกัน
อืม
กำลังใหญ่อยู่
เป็น
แต่ว่า
บ่อนั้นเด้ครับ
บ่อนั้นเป็นบ่อปลาดุกค่ะบ่อนั้นก็บ่อปลาดุก
บ่อปลาดุก
ปลาดุก ตัวนี้ปลาดุกใหญ่
ปลาดุก มีบ่อปลา
อันนี้ปลาดุกใหญ่เวลามีอบรมมี อันนี้ก็เอาขึ้นมา เฮ็ดสดๆให้พี่น้อง หรือผู้ใดอยากหว่านแหก็มา <laughs> เชิง
หลายหลายบ่ครับเลี้ยงอยู่นี่จักตัว
หลายอยู่ค่ะนับโตบ่ได้เลย <laughs> จ้ะ
อ๋อ เพราะว่ามัน อัน อันนี้เนาะ มันแพร่ไปเรื่อยเรื่อย
แพะมันอันนั้น เออ
อ๋อ
ตอนนี้นี่ปีที่สองแล้วหมู่นี้ เพราะว่าบ่บ่สูบน้ำออกจากบ่อแหม คือเหลือน้ำไว้แต่เฮ็ดเกษตรไว้แต่ปลูกไอ้ของเฮาผัก ต้นไม้ไว้แต่รดต้นไม้ก็เลยปลาเขาก็เลย ยังอยู่ของเขา
น้ำใสดีเดะครับ น้ำใส ทางพู้นก็เป็น นาแม่นบ่ครับ
อ่า ทางพู้นก็แม่นคือกัน ทางพู้นปลูกหญ้าแล้วก็ ปลูกไอ้ บักขาม
อ้อ
กับบักพร้าวน้ำหอมอยู่ปลายนาบักพร้าวน้ำหอมล่อไปเป็นบักพร้าวน้ำหอม ทางพู้นก็เป็นปลาดุกอีกรุ่นหนึ่ง บ่อนั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นน้อยลงไปอีก
อยู่นี่มีทั้งเบิดสามบ่อบ่ครับ สามหรือสี่
สี่บ่อ
สี่บ่อ
สอง สองบ่อใหญ่กับสองบ่อน้อย
อ๋อ สองบ่อ
ค่ะแต่กี้ห้าบ่อถมไปบ่อหนึ่ง แต่ว่า แต่ว่า อั่น โคกหนองนาสิมาขุดอีกแล้ว เริ่มบัดนี้สิบ่เหลือนาแล้วสิเหลือตั้งแต่ <laughs> เหลือแต่หนอง
สิเหลือแต่หนอง แนวมันแล้งนะครับ เขาก็เลยสิขุดแต่บ่ออย่างเดียวเลย
ค่ะ แม่น คันมีน้ำเราก็เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง
อืม
นี่เริ่ม เริ่มขยายออกมาพี้เดะบัดนี้ ทางนั้นเริ่มเต็มแล้ว เริ่มขยายออกมาพี้
อันเก้าไร่นี่สุดฮอดไสครับ
นั่นนั่นค่ะ นั่นริมริมนั่นเลย
อ๋อ
เห็นบ่ นี่ล่ะ ตรง ตรงคูที่มีต้นบักพร้าวต้น
อ๋อ นั่นบ่ครับ
แม่น ทางพู้นเป็นถัง หนองน้ำใหญ่ ถังโซลาร์เซลล์อยู่หั้น
อ๋อ ที่ อั่น เขามาสูบน้ำเอาไว้อันนี้แม่นบ่ครับ
แม่น นั่นล่ะ
ตรงนี้
เริ่มลามมาพี้ ตรงนี้กำลังสิลงบักถั่วดิน
อ๋อ ถั่วดิน
อ่า ตรงนั้นเป็นบักอึ ฟักทอง แล้วก็ ถั่ว เก็บไปเรื่อยเรื่อยแหมค่ะ เป็น แบบว่า คันปลูกก็สิบ่ปลูกแบบหลายพึบหรือว่าอย่างเดียว
อืม
สิปลูกไปเรื่อยเรื่อยที่แบบว่าเราสามารถดูแลได้แล้วก็ บ่ต้องไปจ้างเพิ่น ใช้แรงงานเจ้าของนี่ล่ะ หมุนเวียนกันอยู่นี่ เริ่มขยาย ไผ่ออกมา
อันนี้ไผ่เลี้ยงบ่ครับ
ไผ่ ไผ่กิมซุง
อ๋อ
ค่ะ
โอ้อั่น
อะไร
ออกหน่อดีดีตัวนี้ว่าแต่รดน้ำ
แม่นออก แม่นว่าแต่ถูกน้ำ นั่นล่ะ เพิ่นก็ออกไป ออกหน่อไป ก็ปลูกต้นยาง ยางนาไว้ ตะเคียนทอง ยางนา ประดู่ ไว้อนาคตเทื่อลูกหลาน อยากใช้ บัดนี้ไอ้พื้นเพิ่นนี่ก็สิเอาก้อนเห็ดมา มาโรยเดะบัดนี้ ไอ้รากต้นยางนี่ ใต้ต้นยางนี่ ต่อไปเราก็สิมีเห็ดกินเดะบัดนี้
ครับ
เห็ดธรรมชาติสิเกิด ถ้าเราเอาอันนี้มา ทางนี้น้ำบ่ทันพอปานใด เพราะว่าต้อง ต้องแบ่งน้ำให้สมาชิกเพิ่นใช้นำ
อ๋อ ครับ
เออ ก็เลย ค่อยเฮ็ดไป เทิง อั่น แรงงานสองแรง
อืม เฮ็ดแนวเฮ็ดสองคนเนาะ
<laughs> จ้า แรงงานสองแรง
ครับ
<laughs> อีกสาม อีกสามใช้อย่างเดียว <laughs>
เดี๋ยวเราก็สิกลับมาเฮ็ดซอยอยู่ดอก
<laughs> ก็คาดหวังว่าจั่งซั้นล่ะ
นี่เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้ที่ทำให้รู้สึกว่านะครับ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ น่าสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ในการที่เราจะนำเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้นะครับ ไปใช้เนี่ย มันทำให้เกิด ความรู้นะครับ ความรู้มากมายนะครับ ทั้งสิ่งของที่สามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถนำไปบูรณะได้นะครับ ทั้ง ผักนะครับ สามารถ ลดต้นทุนนะครับ ของการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งของที่เหลือเศษจากการกินก็สามารถนำไปให้สัตว์ได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้นะครับ ของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ